ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องลาว55 Channel นะคะอ่ะ มาวิเคราะห์นะคะ มาวิเคราะห์เราฝันแล้วก็สถิติ หวยลาวเคยออกนะคะ ปี64 65นะคะ64นะคะออก1695นะคะ26 มกราเนาะ เมื่อตรงกันไงวันพุธเนาะออก55 58 31นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสถิติเคยออกนะคะ5มานะคะ เลขขามาเนาะ อ่ะ มาดูสูตรนะคะ สูตรที่แอดลงไปนะคะแอดจอเน้นให้ระวังเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมค่ะเบิ้ลก็จะมี ให้ระวัง33 44 55 66นะคะ เนาะ แล้วก็แอดมาเล่าความฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือสถิติคือเคยออกเนาะ58 59ไงสำหรับใครที่ชอบ5อยู่นะคะ1นะคะ1ก็จะมี14 1 14 13 12นะคะสำหรับใครที่ชอบ1เนาะ แต่ในสูตรของเรามี18 15 16 19นะคะ อันนี้มาไล่ให้ฟังเนาะ ให้ระวังเลขเบิ้ลนะคะ55 66นะคะ33 44 55 66นะคะ66เนาะเปอร์เซ็นต์ 80% นะคะ66นะคะ เพราะว่าในสูตร6กลับขึ้นมาอยู่นะ อ่ะ แอดก็จะมาสรุปเลขเบิ้ลแล้วก็สรุปน่าจะมาเนาะเลขชน สังเกตสูตรคุณยายนะคะ67 67 45นะคะก็ระวัง6 65ด้วยนะคะ อ่ะ แอดเห็นที่ปู่จอมปลวกด้วยนะคะ245เนาะแต่แอดไม่ได้ลงตัวเลขให้นะคะให้ระวัง45 55 66นะคะ23 44นะคะเลขเบิ้ลเนาะ เดี๋ยวแอดลงตัวเลขให้นะคะ แล้วก็8558ตามมาหลายงวดแล้วนะคะเพราะว่าฝันเห็นบ้านหลังเดิมเนาะแต่ว่างวดนี้แอดฝันนะคะแอดฝันรถแอดเองนะคะ รถคันของแอดเองว่าระเบิดนะคะ เลขก็5432เนาะก็มาตรงสูตรคุณยายแล้วก็ตรงกับปู่จอมปลวกด้วยนะคะ และก็ ในความฝันแอดไปดึงเอาตาออกมาอายุตา75 76นะคะ อันนี้มาเล่าฝันด้วยแล้วก็วิเคราะห์พูดให้ฟังว่าสถิติหวยเคยออก58 59นะคะที่ใครชอบ5เนาะ แล้วก็ให้ไปชมสูตรคุณยายด้วยนะคะเพราะว่าตัวเลขชนกัน น่าจะมานะคะ เนาะ ใครชอบสูตรไหนตัวไหนก็ลองเอาไป จะว่ายังไง ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงเราเนาะท่านผู้ชม แต่เลขตัวเดิมเอสก็ชอบอยู่นะ5665เนาะ56นะคะท่านผู้ชม ถ้าไม่เบิ้ลก็ตัวเดิมมานะคะหรือว่าจะเป็นเลขพี่น้องเนาะ อ่ะ สรุปให้นะคะ ใครชอบ5นะคะก็จะมี54 55 56 57 58 59นะคะ สำหรับใครที่ชอบ5นะ7ก็จะมี76 75นะคะท่านผู้ชม76 75นะ นี่แหละ3นะคะก็จะมี3 2เอาอย่างนี้2นะคะหลัก2ก็จะมี23 24นะคะ23 24 25นะคะท่านผู้ชม ใครที่ชอบ2ก็จะมี23 24 25หลัก5ก็จะมี54 55 56 57 58 59นะคะท่านผู้ชมนี่คือแอดมาสรุปนะ อันนี้แอดชอบนะที่แอดพูดมานะ ก็ระวังเลขปู่ด้วยนะคะชนสูตรด้วยเนาะ เอาไงดีขึ้นตัวเลขเหรอ